แต่ไอสัตว์ โอ้ยเฮ้ย สวัสดีทุกคนที่รักที่เคารพรักทุกทุกท่านด้วยนะทุกคนก็วันนี้มาอยู่ช่อง Boom NEWXR อีกแล้วนะทุกคนก็วันนี้ซึ่ง เอ่อเห็นผมเช็ดอะไรแล้วไหม ก็เป็นอ่าน้ำยาที่ว่าผมทำเองนะทุกคนก็ก็สำหรับใครที่อยากจะทำตามผมว่าผมก็ทำคลิปสอนทำไว้แล้วเนาะก็ ก็ผมก็ได้ลงไว้แล้วทุกคนก็พิมพ์ไปเลยก็สอนทำน้ำยาขัดยางนะทุกคนก็ เช็ดได้เหมือนกันนะทุกคนแถมยังหอมด้วยงบน้อยงบน้อยก็ทำได้นะทุกคนก็ลองไปพิมพ์ดูหาดูนะทุกคนก็ซึ่งเสียงผมแปลกๆก็ ก็ผมเป็นไข้นะทุกคนก็ตัด ตัดคลิปให้คนผู้ชมดูนี่แหละก็ ดูดูดิสภาพอากาศตอนนี้นะทุกคนหน้าฝนด้วยเมื่อวานผมก็เพิ่งล้างมานะทุกคนก็ ก็แบบหืมเคลอะอีกแล้วนะทุกคน <laughs> ขี้เกียจล้างอะขี้คลานล้างเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกทุกคนก็จะมารีวิวสเตอร์หน่อยทุกคนดูสเตอร์ที่เราเปลี่ยนใหม่เนาะเราก็ได้ใส่เป็นสเตอร์ที่เล็กลงกว่าเดิมนะทุกคนไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะแพนกล้องไปให้ใกล้ๆเนี่ยเนี่ย สี่สิบสี่สิบอ่าสามสิบสี่ฟันเออสามสิบสี่ฟันแต่ก่อนใส่ห้าใส่สามสิบห้าฟันนะทุกคนก็ โอ้พูดหมดดิ ก็ไม่ได้รีวิวนานนะทุกคนก็พูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยก็ ก็ล้อก็ลื่นแบบนี้เลยทุกคนแต่ก่อนล้อไม่ลื่นนะล้อมันฝืดนะมันขูดอย่างเงี้ยเลยก็ที่ว่าผมลงคลิปวิดีโอสั้นไปอ่ะโหมันขูดขูดน็อตอ่ะเป็นโรงกลึงเลยอ่ะโห ก็อันนี้ก็ลื่นแล้วลื่นปกติแล้วทุกคนก็ ก็อันนี้ผมขอบอกไว้ก่อนนะเป็นทุ่งนานะทุกคนเป็นทุ่งนาสวรรณาอยู่เหมือนเดิมนะ ที่ว่าไม่มีบ้านคนนะทุกคนก็ ก็เป็นทุ่งนาทุกคนก็โอเคเดี๋ยวจะมารีวิวสเต็ปเครื่องกันดีกว่าก็เราก็ได้ใส่เป็นกองอ่า ใส่เป็น กองปลากระป๋องนะทุกคนซึ่งมันเสียงดังเนาะเดี๋ยวลองมาเพราะผมก็ลองมา test ดูเลยแหละว่า ก็ผมก็ลองมา test สเตอร์สี่สิบสามเอ้ยใช่สามสิบสี่ฟันนะทุกคนว่ามันวิ่งหรือเปล่าเนาะ ก็คลัตช์ก็มีปัญหาเหมือนเดิมนะผมก็ไม่ค่อยอยากจะออกกระแทกอะไรนิดหน่อยนะทุกคน กลัวมันจะพังเนาะ ก็ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูดีกว่า เวฟร้อย ก็อยู่ ก็ผมก็ไม่ได้รีวิวอะไรมากนะทุกคนโช้คก็เราก็ทำให้หลบหลบวันนี้แหละทุกคนก็ผมก็รีวิวคลิปนั้นเนาะ ก็ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกทุกคนเดี๋ยวผมลองสตาร์ท อ่า test เสียงกันดีกว่าว่าเสียงมันจะดังแค่ไหนเนาะทุกคน ก็เมื่อวะเมื่อกี้นะทุกคนเจอวัยรุ่นนะทุกคนก็ มาเบิ้ลใส่โหเสียงโคตรลั่นเลยอ่ะโห เลื่อนหมู่แปดนะทุกคน ก็จะประมาณนี้แหละทุกคนก็ลูกมันก็จะแน่นๆหน่อย ลูกมันก็จะแน่นๆหน่อย ก็ ก็ประมาณนี้ทุกคนเสียงก็จะประมาณนี้ ใส่อ่าปลากระป๋องนะทุกคนกองปลากระป๋องแต่ก่อนใส่กองเดิมไงเสียงมันจะเงียบหน่อยนะทุกคน แต่ถามว่ามันวิ่งไหมก็วิ่งนะ ใส่กองเดิมมันก็วิ่งแล้วแค่นี้แหละก็สำหรับลูกห้าสิบมิลนะทุกคนก็ ก็มาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันนี่แหละทุกคนก็มาลองทดสอบขี่ กันดูดีกว่าเนาะ เฮ้ยยังไม่ได้ฟังเสียงกันเลยเดี๋ยวลองฟังเสียงดูก่อนไหม โอ้ เสียงดังไหมผมว่าเสียงมันดังนะ ใส่กรองปลากระป๋องไปไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่านะ มันมีปัญหาอยู่ทุกคนเดี๋ยวลองขี่ดู ไม่รู้ว่าผมก็ไม่ค่อยแบบพยายามขี่ไม่ค่อยแรงไม่ค่อยกระตุกแรงนะทุกคน พอไหลออกพอดีกว่า ขี่แบบไหลออกดีกว่านะทุกคนเพราะว่า แคมผมใส่เป็นแคมห้าสามด้วยไง ไม่รู้ท่อมันจะคลายทันหรือเปล่าเออทุกคนพูดผิดอยู่นั่นแหละ โอ้ย สามเกียร์พอ ทุกคน แค่นั่งรถเชงนะทุกคนผมก็ลองนั่งดู <laughs> โอเคทุกคน เฮ้ยแต่มันยกว่ะหน้ายกเลยว่ะ <laughs> ใส่เกียร์สับสองไปลอยเลยทุกคนก็โอเคทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะทุกคนก็ ผมก็มาลองสเตอร์อ่าสเตอร์สามสิบสี่ฟันนะทุกคนก็อุ้ยแรงอยู่นะท้ายแรงอยู่ ท้ายก็ก็พอใช้ได้อยู่ก็มันก็ไหลอยู่นะทุกคนคลัตช์ก่อนนะทุกคนเพราะว่าคลัตช์มันมีปัญหาเนาะ เดี๋ยวต้องรอทำคลัตช์ให้เสร็จก่อนเพราะว่าคลัตช์มันลื่นมันมีปัญหาทุกคนก็เดี๋ยวให้ช่างก็ทำคลัตช์ให้เลยคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยทุกคนให้เป็นกำลังใจ ให้ทำคลิปต่อๆไปนะทุกคนก็ ก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไปช่องโก NEWXR นะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะทุกคนผมก็มาถ่ายอัปเดตให้ดูแล้วก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากหรอกก็มาลองใส่ ก็มาลองมาใส่ให้เพื่อนๆได้ดูกันอ่ะก็ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเออเราใส่สเตอร์เล็กไปแล้ว ก็โอเคไปละ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊าย เลยนะทุกคนว่าเออ เรา นี่เลยนั่งแบบรถเชง แต่ตอนแรกก็นั่งรถเชงอย่างเงี้ยแหละทุกคนแต่นั่งไม่ได้เนาะเพราะว่า เอ่อ มันไอ้นี่เกิน มันแคบเกินอ่ะทุกคนมันหมอบไม่ได้ผมต้องหมอบอย่างเงี้ยเออมันหมอบได้อยู่แล้วทุกคน ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเราลองลองดูเลย เฮ้ยอะไรวะ เปลี่ยนสีแล้ว อ๋อจะสู้พี่หน่อยต้องลงสเตอร์อย่างเงี้ยทุกคน ก็ได้ประมาณนี้ทุกคนก็โอเคทุกคน สำหรับลูกห้าสิบเมตรใส่แคมห้าสามไปเอ้ยวิ่งดีอยู่ ก็ประมาณนี้ทุกคนก็โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบาย